เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่มาถ่ายไลฟ์สดนะครับ ศพที่เหลือก็กำลังมาเรื่อยๆตอนนี้มาเรื่อยๆ ศพตอนนี้กำลังมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้จากเพจบ้านดุงอัปเดตเหรอครับ
ดูอัปเดตครับ
ครับ อันนี้ จากเพจบ้านดุงอัปเดตก็มานะวันนี้ ผมจะให้ดูโรงคนก่อเหตุชัดๆนะครับ อยู่นี่ นี่โรงคนก่อเหตุเห็นไหมเห็นที่เขียนไหมว่า10ตำรวจ
ตำรวจเอก
ใช่
ยาคำลาภ
10ตำรวจเอกปัญญาคำลาภเนี่ยคนก่อเหตุอยู่นี่
เป็นภรรยาและก็เป็นบุตรนะครับ
คนไหนภรรยา
ที่ภรรยา
อันนี้ภรรยาที่เสีย ภรรยาที่โดนยิงอยู่ที่นี่ด้วย แล้วบุตรก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ3ชีวิต2ชีวิตที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรนอนอยู่บ้านอยู่เฉยๆก็ต้องมาตาย ลงขวาเป็นภรรยาลงซ้ายเป็นลูก ลงนี้คือผู้ก่อเหตุ เดี๋ยวถ้าไลฟ์สดตัดไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า เผื่อมัน เห็นนะครับอันนี้เป็นโลงเปล่านะไม่มีอะไรนี่เป็นโลงเปล่า เขาต้องเอามารวมกันครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาไปชันสูตรอีกรอบนึง หนูน้อยอีกคนนึงเหมือนกันครับหนูน้อยอีกคนนึง เลิกเรียนมา นอนกับแม่ก็ต้องมาตาย อันนี้คุณแม่ไม่รู้อีเหน่อะไรนอนอยู่ก็ตาย นี่ผู้ก่อเหตุอยู่นี่10ตำรวจเอก ปัญญาคำลาภ เด็กน้อยนะเปรียบเสมือนผู้บริสุทธิ์เปรียบเสมือนผ้าขาว ซึ่งไม่มีอันตรายใดๆต่อพวกเราเลย มีแต่เพียงรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ เพื่อบรรเทาความทุกข์ให้กับพ่อกับแม่เท่านั้นเอง ผมหดหู่ใจเหลือเกินแบบว่า พ่อแม่เขาจะอยู่ยังไง ผมกำลังคิดอยู่เนี่ยพ่อแม่เขาจะอยู่ยังไง คนผิดไม่โดนลงโทษได้ยังไงครับคนผิดตายเรียบร้อยแล้ว นะคนผิดอยู่1 2 3 4 5นะลงที่5นะ คนผิดตายแล้วจะไปลงโทษเขายังไงอ่ะ ใครมีวิชาเก่งๆก็ปลุกขึ้นมาเลยครับ อยากปลุกขึ้นมาถามเหมือนกันว่าทำไมคุณถึงโหดร้ายขนาดนี้ มันใช้คำว่าคนไม่ได้